สวัสดีครับ ผมโกโก้chainatsoundจากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟัง Ground Zeroทั้งระบบ ครับมี sub โครงหล่อ มี 8 นิ้ว มีเสียงแหลม มี power amp ตัวท็อป โอ้แฟนพันธุ์แท้ Ground Zero แฟนพันธุ์แท้ชัยนาทซาวด์ โดยเฉพาะเสียงแหลมครับ เสียงแหลม super high-end เป็นวงรี ตัวท็อป ท็อปที่สุด ของ Ground Zero ครับ เสียงดีที่สุดของ Ground Zero ถ้าคุณชอบ Ground Zero นะครับ คุณต้องใช้แหลมรุ่นนี้ครับ มันจะมีมุม waveguide การกระจายเสียงที่แตกต่างมาจากที่แบบกลมๆธรรมดาทั่วๆไป ขอแนะนำเลย นะครับ ถ้าใจไหว ต้องซื้อรุ่นนี้เท่านั้นครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของหูช้างเชฟโรเลต ครับที่มีสวิตช์ปรับกระจก นี่ครับทางchainatsoundก็จะฝังไว้ ที่เดิมเลย เรียบร้อยดูดี การแต่งรถนะครับ ถ้าแต่งแล้ว ทำอยู่ในสภาพ เดิมๆที่สุด แอบมีความสวยเสริมแต่งไปนิดๆหน่อยๆผมว่าโอเคกว่า เช่นแผงประตูฮะ ผมก็ยอมทำให้มันดูกระทัดรัด นะแน่นหนาแข็งแรง สวยงามดูดี เรียบร้อยหรูหราดูดี Ground Zero ครับ 8 นิ้วนะครับ เสียงกลาง 8 นิ้ว โอ้เสียงดีมาก Ground Zero sub ครับผม เรามาดู sub ครับ sub Ground Zero ตู้ bandpass อะคริลิก เห็น pot ไหมครับ pot สี่เหลี่ยม pot นะครับ เป็น character ของเสียง sub bass ถ้าชอบ หนักๆสะใจ ใช้ pot เหลี่ยม ถ้าชอบ เพราะ นุ่มลึกฟังเพลินๆแบบผู้ใหญ่แบบผู้ดีก็ใช้ pot กลม เดี๋ยวฟังเสียงครับ ตั้งใจฟังนะครับว่าเสียงดนตรีนี่ โอ้โห สมจริงมาก Tonal Accuracy Spectral Balance Impact Dynamic มาครบ ระบบ ปัจจุบันนะครับ เป็นระบบ DSP แทน preamp จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ มีโปรแกรมวัดวิเคราะห์เสียง คอมใช้2ตัวเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องวัดนะครับ วัดวิเคราะห์ก่อน อันนี้เป็นตัวจูนเสียง เปิดเพลงด้วย iPad iPhone เปิดบลูทูธยิงตรงเข้า DSP ระยะ 10 เมตร